วัดคือสถานสารสุขสม วัดคือแหล่งเพาะบ่มอบรมศึกษา วัดคือแหล่งสุดท้ายปลายชีวา วัดคือแหล่งพิจารณาความเป็นจริง
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
เมื่ออยู่ดีมีทุนแล้ว ก็จะบันดาลให้เราไปดี เพราะมีทุน
วันนี้เราท่านทั้งหลายได้เดินทางมาที่วัดจุกเจอได้มาพิจารณาความเป็นจริง สรรพสิ่งเกิดขึ้นดับไป เราได้มาพิจารณาสรีระร่างของมิสเตอร์ U Thien ถันอู
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
พิธีฌาปนกิจในวันนี้ เรือนร่างอันปราศจากวิญญาณ นอนสงบนิ่งบนจิตตากาธาน ปรากฏณเบื้องหน้าท่านทั้งหลายนั้น เป็นของมิสเตอร์ U Thien ถันอู ซึ่งได้จากเป็นผู้ที่รักไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ คงเหลือแต่สิ่งที่อยู่คงระลึกนึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างสมไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นอดีตแห่งความอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้